กราบสวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้ก็ โอ้ แนวทางอาจารย์เนาะค่ะ แนวทางอาจารย์เซียนขา ความฝันต่องวด มาละเด้อบาดนี้ เดี๋ยวเด้อ อันงวดว่างหันก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แนวทางที่อาจารย์ให้ คันผู้ใดเอาเป็นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างสำเร็จแล้วเนาะ ผู้เฒ่า เอียงก็ ผู้เฒ่าตายแล้วฟื้น พ่อของอาจารย์ที่ฝันมื้อสุดท้ายเลย 9009 นะคะ ก็มา 9009 มาบนเนาะค่ะ ออก 309 เนาะ แล้วก็ 816 ที่ 816 ที่เลขทำพิธีเนาะค่ะ แล้วก็ 97 เนาะค่ะ อันนี้ 8 ยืนเนาะค่ะ อาจารย์ก็ฝันว่าได้บวชเนาะ ได้บวชมา ได้บวชใหม่ก็มี 8 มาเนาะค่ะ แล้วก็ 816 1 ก็คือ 7 เนาะค่ะ ธรรมดาแล้วสายของปู่เพชรเงินเนี่ย 1 เป็น 7 เนาะค่ะ 9 เป็น 6 ประมาณนี้เนาะ นี่ล่ะ มีอยู่สองหลักจังซี้ สำหรับผู้ที่ FC ขาประจำก็ได้หลายอยู่เด้อ FC คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ได้หลายอยู่ เอ้า แนวทางความฝันต่องวดของอาจารย์นี่ อาจารย์เพิ่นฝันตั้งแต่ต่องวดพุ้นล่ะ เพิ่นโทรมาบอกแอดอยู่ ได้คุยอยู่ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นไปทำบุญก่อน อันนี้ก็ไปสองมื้อสามมื้อแล้วมั้ง ไปสองสามมื้อติดกันแล้ว มาฟังเนาะค่ะว่าอาจารย์ฝันว่าจั่งใด ให้ฟังจากปากอาจารย์เนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ที่ถ่าที่รอเนาะค่ะ เอา อาจารย์อยู่ในสายแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับพี่โจ สวัสดีครับ FC ครับ ทุกคนทุกท่านคือเก่าเด้อครับเด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC นะครับ ผู้ที่ยังติดตามทางช่อง YouTube ของโจพารวย และหลายๆช่องที่เพิ่นมาเอา ก็เป็นตัวเลขปู่เพชรเงิน บ่ว่าเลขทำพิธี เลขฝันต่องวด ก็กับเลขทำพิธีแล้วนี่ก็ถ้าคนที่เคยติดตามปู่เพชรเงินเนาะครับเนาะ ก็สิรู้ว่าเลขทำพิธีตัวไหน ก็ผมก็ย้ำอยู่ว่าถ้าติด 1 ก็เป็น 7 นะครับ ก็เพิ่นก็สำเร็จไป แต่งวดที่แล้วผมให้เลขโค้งสุดท้าย ถ้าคนมาดูโค้งสุดท้ายนี่ก็สิสำเร็จครับ เพราะว่าผมมาเสี่ยงแล้วผมฝันว่าได้บวช คืนสุดท้ายผมฝันว่าพ่อเสีย ผมก็ตีให้ 9080 ครับ ก็เป็นที่ยินดีกับคนที่ถูก สำหรับคนที่ยังมองเลขบ่ทันออกนะครับ ว่าเลขทำพิธี ถ้าติด 1 เป็น 7 ได้ไง ก็คำนี้ก็เคยบอกมาหลายคลิปหลายงวดแล้วนะครับ ว่าตั้งแต่เริ่มขอพุ้นละครับ ว่าถ้าติด 1 ของปู่ให้เป็น 7 นะครับ กับ 87 17 ถ้าเป็น 7 ได้ 8 81 งวดที่แล้วเพิ่นเฮ็ดพิธีได้ก็คือ 81 กับเด็ดเฮาก็ได้ 87 ก็ยืนหลักที่ 7 แรกล่างเพิ่นให้ 97 ครับ ผมว่าทานบ่ดังมันน่าจะออก แต่มันก็บ่ออก มันก็ออก 87 มันก็มีในเลขพิธีคือเก่า แต่สำหรับความฝันต่องวด งวดที่แล้วก็ถือว่าบ่เข้า แต่มาเข้าเลขทำพิธีกับเลขฝันโค้งสุดท้าย ก็ถือว่าขอแสดงความยินดีด้วยผู้ที่ได้ คนที่ยังไม่ได้มาฟังได้ครับเด้อ เป็นหยังคือว่าเส้นขาคือบ่ได้ลงฝันต่องวด คือมาลงมันมื้อนี้วันที่ 19 หรือ 20 นี่แหละ 20 เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะอาจารย์ 20 ค่ะ
แต่ 20 เพราะว่าผมก็ได้เดินทางไปเฮ็ดบุญหลายๆ ที่ผมส่งเขาในกลุ่มไลน์นะครับ ผมไปสร้างอานิสงส์ก่อนจะปล่อยหวย ผมก็เอาจริงแล้ว ผมก็ฝันได้ตั้งแต่วันที่ 17 คืนวันที่ 16 แล้วครับ 17 มาผมก็ฝันแล้ว เป็นตัวเลข ผมก็ได้ให้พี่โจไว้เบิ่งแล้วล่ะตัวเลข แต่ผมเลยไปเฮ็ดบุญก่อน คืนวันที่ 17 ผมฝันได้ตัวเลขก็ได้แค่เลข 3 ตัว แต่ 2 ตัวยังไม่ได้ แต่คันผมบอกไปแล้ว อยู่ในนี่ก็คุ้ยเอาเด้อครับเด้อ เลข 3 ตัวที่จะปล่อยไปคุ้ยเอา สลับเล่นเอา ผู้มักจับหน้าจับหลังเบิ่ง เพราะว่ามันเป็นเลขคู่เดียว ส่วนมากเลขผมฝันนี่จะได้คู่เดียว ทำพิธีคู่เดียวนะครับ กับสำหรับจะทำพิธีนี่ก็จะทำคือกัน แต่ก็กันเนาะพี่โจเนาะ
ค่ะ
แต่มื้อใดจังใดก็สิได้ลงคลิปให้เบิ่งให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง แต่มื้อนี้มาแจ้งความฝันต่องวดก่อน สำหรับคนที่ยังรอคอยตัวเลข เพราะเพิ่นจะได้ไปจับไปซื้อกัน งวดนี้ได้ยินข่าวว่าเป็นเลขสัญจร ทุกคนก็พิจารณาให้ดีเด้อครับเด้อก่อนลงทุน เพราะว่าตัวเลขผมนี่ให้ไปคู่เดียว คันบ่มักก็ถ้ารอเบิ่งเลขทำพิธี มันสิตรงกันกับเลขผมบ่ มื้อนี้ผมจะเว้าความฝันให้ฟังว่าตัวเลขผมได้มาจั่งใด คืนวันที่ 16 หลังเลขออกนะครับเนาะ ผมก็มาฝัน ฝันว่าคนแก่มาบ้านผม เพิ่นก็มา ก็เฮ็ดไม่ดีไม่ร้ายแหละครับ ก็ให้ผมโมโห ผมก็เลยว่า เอ๊ะ ลักษณะนี้มัน ผมบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ ผมก็เลย เอาจริงเนี่ย ผมบ่เคยฝันเห็นเพิ่นดอก ผมก็เลยว่า คันเพิ่นมาแบบนี้ มาเฮ็ดกับหมูกับหมาผมจั่งซี้ ผมว่าผมบ่เคยฝันเห็นเพิ่น ผมก็เลยไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่น หรือว่าเพิ่นบอกไปเบิ่งบ้านเลขที่ก็บ่จักในฝันนั่น ผมก็เลยไปเบิ่งมา บ้านเลขที่ของเพิ่นนะครับเด้อ คันตีเป็นตัวเลขนี่ ก็สิบ่ได้เว้าความยาวสาวความยืดไป เพราะว่าเอาสรุปง่าย เอาตัวเลขไปเลยครับ ตัวเลขของผมงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี่ ผมให้คู่เดียวครับ เลข 3 ตัว ก็คือ 320ครับ ให้โยงเอา ผมรับให้แล้วครับ320เด้อพี่โจเด้อ
320จ้ะ
ครับเพราะว่าเป็นอย่างผมคือให้เลขตัวนี้ ผมฝันได้ตัวนี้ เมื่อวานผมไปที่ทำบุญที่พระธาตุพังพวน ผมไปเสี่ยงซี ไอ้ไม้เสี่ยงซีนะครับแทนที่มันจะโดดไปทางหน้ามันโดดเข้ามาตรงเสียผมครับ ก็คือเลข20นี่แหละครับ อันนี้ก็ มันตรงกับความฝันพอดีเนาะโจเนาะ
ค่ะ
ผู้มักก็ไปพิจารณาเบิ่งได้ครับเด้ออันนี้คือฝันต่องวดมันจะเป็นเลข320หรือ230จังซี่ก็ได้ครับ ก็อยู่ในหันนะครับมันก็เป็นแล้วแต่เอาสิโยงเอาเด้อครับเด้อ ก็มีคู่เดียวแค่นี้แหละครับ แต่ว่าคัน ทำพิธีแล้วพี่โจก็สิมาบอกมาแจ้งบอกว่าอาจารย์ทำพิธีได้ตัวใดก็สิส่งบอกกันที่เก่า ฝันโค้งสุดท้ายเป็นยังไงผมก็สิแจ้งให้เก่าครับสำหรับคนที่ได้งวดที่แล้วคนที่ติดตามโค้งท้ายเขาก็สำเร็จกันหลายเนาะพี่โจเนาะ
โอ้
ก็คือว่า เลขมันมีการเปลี่ยน
ได้
มีศูนย์ก็คือ90
FC อาจารย์อยู่ไสได้ฮอดล้าน
ครับก็เป็นถือว่าเป็นบุญของเพิ่นแต่สำหรับตัวผมแล้วผมก็ ขอแสดงความดีใจกับคนที่ถูก คนที่ยังบ่ถูกยังบ่เคยได้ ผมก็เชื่อครับ 100% ต้องมีคนได้โชคนำปู่เพชรเงินนี่ประมาณ 90% เพราะว่าปู่เพชรเงินบ่ได้ให้มาเดือน2เดือนครับให้มาหลายปีแล้ว ผมคิดว่า 90% นี่ต้องเคยได้นำเพิ่นแม่นบ่พี่โจ
ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญตรงนี้ด้วยคนที่เคย ได้โชคกับปู่เพชรเงิน คันคนบ่ทันได้เด้อครับเด้อ หรือว่าเพิ่งเข้ามาใหม่หรือจังใดก็ลองติดตามไว้ ทางช่องนี้แหละครับโจพารวยกดติดตามไว้ ฝันต่องวด และก็เลขทำพิธีแต่ละครั้งเลขปูบ่เยอะหรอกครับน่าจับอยู่ครับ น่าเล่นนะครับเพราะว่าเขาลงทุนแล้วบางคนเขาก็เอาได้เขาก็สำเร็จตลอดสำเร็จทุกงวด งวดนี้ทำพิธีอาจจะเป็นงวดที่13แม่นบ่พี่โจ
13จ้ะ
ครับเป็นงวดที่13แล้วนะครับ FC เอาเดี๋ยวพี่โจก็สิเขียนตัวเลขให้เบิ่ง ผมก็บ่มีอย่างไรหรอกครับผมก็มามื้อนี้ก็มาพูดแค่ว่า ให้ได้รับทราบกันว่าฝันต่องวดของผมก็คือตัวนี้เด้อครับเด้อ คันวันทำพิธีมื้อใดผมสิแจ้งอีกในคลิปต่อไปเด้อครับ เพราะว่า มื้อนี้ส่งข่าวแค่เลขฝันต่องวดเนาะพี่โจเนาะ
ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคน ที่ได้ติดตามทางช่องโจพารวยและปู่เพชรเงินจานเซียนขานี่ก็ขอให้สำเร็จที่เก่าครับงวดที่จะถึงคือวันที่1มิถุนายนนี่ จังใดคันมีการเปลี่ยนแปลงจังใดก็สิมาแจ้งทางช่องที่เก่าครับมื้อนี้ก็มีตัวเลขแค่3ตัวนะครับคือ 320 หรือ 3หรือ 230 ก็ได้เด้อครับ FC แล้วแต่พิจารณาเอามันอยู่นี่แหละครับ3ตัวโยงเอา นี่แหละครับฝันต่องวด สุดท้ายนี่ก็สิโยนให้พี่โจ เนาะก็ผมก็สิได้อำลาพาจากกัน เดี๋ยว คลิปหน้าก็จังค่อยว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ขอให้ทุกคน กับตัวเลขที่ปล่อยไปครับ สวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็แนวทางของอาจารย์เซียนขาฝันต่องวดเนาะหลังจากที่อาจารย์ก็ไปทำบุญมาแล้ว2-3มื้อ ลบไปลบมา <laughs> ทำบุญหลายเด้ออาจารย์บัดนี้ ฝันต่องวดของอาจารย์เนี่ย ตั้งแต่คืนแรกเนาะค่ะคืนแรกที่อาจารย์ บอกกับแอดไว้ ตัวนี้ล่ะค่ะ ก็เลยว่ารอให้อาจารย์เพิ่นทำบุญกลับมาก่อนก็จั่งสิมาปล่อยแนวทางตัวเลขให้ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเนาะวันที่20เอ้า วันที่20เลขกะ320ก็มี20ปล่อยเลขมื้อนี้ บะคือมาตรงกันแต่บัดนี้ ตรงกันกับ20แท้เนาะ <laughs> เนาะค่ะฝันต่องวดของอาจารย์นี่สำคัญอยู่ดีค่ะ ก็เอาไปพิจารณาดูเด้อ FC เด้อ แนวทางแต่ละรอบแต่ละงวด ความฝันนี่ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเนาะค่ะเลขของอาจารย์นี่ถ้ามี9ก็อย่าลืม6คันมี1ก็อย่าลืม7สงสัยแอดสิได้เว้าทุกคลิปนั่นล่ะ อันนั้น เว้าหยังว่าติเตือนเจ้าของพร้อม <laughs> บ่แม่นว่าบอกเป็นห่วง FC นำเนาะค่ะเนาะย้านเอาบ่ได้เนาะแต่ว่าผู้เพิ่นเอาได้ก็ได้หลายอีหลีเนาะโอ้ยบุญวาสนาคนเห็นบ่เท่ากันอีหลีตัวนี่แม่นเนาะ แล้วก็มารอเนาะค่ะวันทำพิธี ว่าได้ฤกษ์วันไหนเนาะค่ะแล้วก็พระอาจารย์เพิ่นพร้อมมื้อใดก็จะมาแจ้งข่าวอีกรอบนึงเนาะ ของแนวทางของปู่อะปู่เพชรเงินจันทร์เซียนขา ผู้ ที่เอาได้ก็เอาได้อีหลีเด้อ FC เด้อ ผู้ใด สมอง บ่วิ่งก็บัดนี้ให้วิ่งเด้อบัดนี้ <laughs> FC เด้อบ่แม่นว่าแต่อันให้ FC เนาะค่ะแอดก็คือกันนี่โอ้ยเนาะมันเหลือใจแท้เนาะ <laughs> 7กับ1 <laughs> แม่นว่าเอ้าบัดนี้ก็ แอดก็สิบ่เว้าหลายเนาะค่ะก็ได้เวลา11นาทีพอดีเนาะอาจารย์ก็ได้เว้าไปหมดแล้วแนวทางของอาจารย์ก็ได้สำหรับผู้ ที่ร่วมบุญร่วมทานมาเนาะค่ะผู้ที่ร่วมบุญร่วมทานมากับอาจารย์ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อ ทุกครั้งทุกรอบเนาะค่ะที่ร่วมบุญร่วมทานกันมาแล้วก็ ผู้อยากร่วมบุญอีกเนาะค่ะใครมีโชคมีลาภเนาะก็อย่าลืมอาจารย์นำแน่อย่าลืมปู่เพชรเงินย่าโกมินเนาะก็อยากสร้างย่าเต็มที่แล้วล่ะสิเข้าพรรษาแล้วดินี่ใกล้แล้วดิ FC เดือนนี้ ก็มิถุนาเนาะ1 มิถุนากับ16 มิถุนา กรกฎานี่ก็สิเข้าพรรษาแล้วเนาะ โอ้ยคือใกล้มื้อใกล้เว็นแท้เนาะบัดนี้ จังใดก็ให้เข้า3ตัวในเด้อปู่ย่าเด้อ ให้เฮงให้ปังให้มัน สำหรับผู้ที่รอเนาะค่ะรอวันทำพิธีก็ เดี๋ยวรอก่อนเนาะได้มื้อได้เว้นมื้อใดก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกรอบนึงเดี๋ยวรอถามอาจารย์ก่อนแล้วก็ ผู้ประสานงาน กับหลวงพ่อที่มาทำพิธีให้ ก็เข้าทุกรอบอยู่เด้ค่ะเลขทำพิธีนี่บ่แม่นว่าบ่เข้าเด้เข้าทุกรอบ816เนาะค่ะเลข816นี่1ก็คือ7เนาะค่ะ1ก็คือ7ละอาจารย์ก็ฝันว่า เจ้าของได้บวชเนาะบวชก็มี8ยืนเนาะ ฝันว่าได้บวชก็มี8ยืนอยู่แล้วอันนี้ก็ บางคนเว้าไปเพิ่นก็ บ่จำคือว่าบางครั้งบางคนแอดก็บ่จำแอดก็เว้าตรงๆสิล่ะแอดก็ขี้ลืมคือกันเนาะ นี่ เอาอีกรอบนึงเนาะ เนี่ยความฝันทุกช็อตของอาจารย์นี่มีความหมายดีค่ะ816วันทำพิธี งวดนั่นก็ได้สไตล์เดียวกันนี่ล่ะเลขทำพิธี718แอดจำได้ เลขออก87งวดนึงก็ออก87 817งวดนี้816 1คือ7เนี่ย แล้วก็2ตัวกับ97ด้วยค่ะ97เนี่ย จับใจกันเนาะ อันนี้ก็บอกพูดแอดก็พูดอยู่เว้าอยู่เนาะค่ะว่าอย่าลืมเด้อเลขอยู่ในนี่ละอยู่ในม้วนนี่ละนี่ละจับใส่กันได้ฮอด3ตัว เนี่ย เอ้าบ่เว้าหลายเรื่องเก่าเว้าผ่านไปแล้วไปเนาะคันแต่ว่าคันบ่เว้าก็บ่จำจังซี่แหม ก็คือกันนั่นล่ะค่ะ คนเรามันได้ใหม่ไปใหม่ลืมเก่าคือว่าเอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เท่านี้เนาะค่ะอาจารย์ก็ได้เว้าไว้หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะแจ้งเลขวันทำพิธีอีกรอบหนึ่งเอ้ยไม่ใช่แจ้งวันทำพิธีว่ามื้อใด รอเด้อค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ถูกใจกับฝากกดไลค์กดแชร์แอนดำแน่เด้อค่ะขอคนละ1ไลค์1แชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่เนาะค่ะ ถ้าบ่ถูกใจก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะติติงมาได้เนาะค่ะฝากติติงกดคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้แสดงความคิดเห็นมาเยอะๆเราเด้อค่ะ แล้วก็ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมันซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยลอตเตอรี่ไทยกันถึงรางวัลที่1เด้อค่ะถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ